เมื่อวานนี้ว่าจะไลฟ์โปรวันที่10เดือน10ไม่ไหวค่ะ ร่างกายบอกว่า ให้กูนอนเถอะจังสิ มาส่งหัวใจสีส้มมาให้นางบีหน่อยค่ะ มาค่ะนางบีมีสองช่องเหรอไม่ค่ะ มีหลายอยู่ค่ะ <laughs> ติดตามไปโลดบางทีก็เป็นช่อง FC เป็นช่องตัวแทนของนางบีก็ติดตามไปได้เลย จดหมายทวงหนี้เหรอลูก อ๋อ นึกว่าจดหมายทวงหนี้น่ากลัว จะแพ็คลิป
อ๋อครับอะไรไปเพกโกโก้กาแฟครับ
โอเค โอเค ไปแพ็ค เมื่อวานทาลิป04ไปทำงานพี่ที่ทำงานถามว่าใช้ของอะไรสีสวยจัง สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ตื่นมาต้องชงใช่ไหมเออ ทำไมมิจฉาชีพชอบเอารูปไอ้สติ๊กกับนางบีไปลงเกี่ยวกับเว็บการพนันเยอะมากค่ะ ก็มันชั่วไง ขอ100,000ใจหน่อยค่ะ ก็มันชั่วไง มันก็เลยเอาไป มันไม่ได้โดนแค่นางบีนะคะ โดนกันหมดทั้งประเทศไทยค่ะ ใครที่เป็นคนดังอะ แม่เปิดโปรลิฟเนี่ยค่ะบอขอ100,000ใจก่อน ฉันบ่เปิดอีหยังจังสี่ก็มันชั่ว มันไม่ได้โดนแค่นางบี โดนหมดค่ะมือเจ้าขา ทั้งประเทศไทยน่ะ เออ อันนี้คือเรื่องจริง นั่นแหละ ผู้ใดที่เป็นคนดังในประเทศไทยน่ะมันเอาไปทำหมดค่ะ แต่นางบีอาจจะโดนเยอะหน่อยเนาะเพราะว่านางบี อัน วิดีโอคลิปหลายเขาเจ้าพากันตัดเอาไปลงหลายบัดนี้มันก็เอาดูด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 เอาไปยังสี่นะคะมือเจ้าขา เออคลิปด่าพงด่าผัวยังสี่มันไม่ได้สนใจนะจ๊ะ มันเอาคลิปด่าผัวของด่าลูกด่าผัวของกูนะไปยิง ad มึงเก่งขนาดนี้มึงมายิง ad ขายของให้กูนี่เป็นยังเดี๋ยวกูจะจ้าง สิจ้างมึงได้หลายปันไดอะนี่ มึงไปเฮ็ดจังสั้นให้ข้าเจ้านี่นี่มึงมาทำให้กูนี่ แนวมึงสิทธิ์บ่ต้องถือแจ้งความจับพร้อม มึงน่ะมาจ้าง กูสิจ้างมึงนี่ใช่มันยิง ad ให้กูนี่ กระเซ็ตพี่ขอหมอนเนี่ยหมอนใบ เอาสีขาวดีกว่า อู้มันใหญ่ไหมอ่ะอู้มันใหญ่มันใหญ่ ใบเล็กๆอยู่ไหน อะจริง ๆ ขอ100,000ใจหน่อยค่ะ บอเสียมาใส่มงนี้ อู้ใหญ่มาก ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะทุกคนที่เห็นไหม นอโอมนอมจังซี่นะคะ อยากได้ลิป01ว่าฉันตี